ใครมีฝ้าผิวหน้าหย่อนคล้อยยกมือขึ้นเลยค่ะ วันนี้นะคะจอยไปทำธุระข้างนอกมาหลายอย่างมาก แต่อดใจไม่ได้ต้องแวะเข้ามาที่คลังสินค้า เพื่อจัดโปรให้กับคุณลูกค้าค่ะ อันนี้เลยค่ะ เป็นนิสิตครีมนะคะ 5 กระปุกค่ะ 5 กระปุกเพียง 990 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆปกติ 2,900 บาท แค่นั้นยังไม่พอค่ะ เอาสบู่ไปอีก 1 ก้อน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย 6 ชิ้น 6 ชิ้น 990 บาทเท่านั้นคุณลูกค้า ต้องสั่งเลยนะ เพราะจอยให้แค่ 500 ท่านแรกนะคะ ที่เห็นคลิปนี้และสั่งเข้ามา 500 ท่านแรกเท่านั้นค่ะ นิสิตครีมตัวนี้นะคะ มีสารสกัดจากเกลือชมพู จะช่วยให้ฝ้าที่เป็นปื้นๆหนาๆค่ะ ที่ใครมีแล้วมันรักษายากอ่ะจะค่อยๆ จางลง ผิวเราจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น และยังมีสารอีกตัวค่ะ ชื่อไฮยาลูโรนิก เติมน้ำให้ผิวมันชุ่มชื้นอิ่มฟูขึ้น เพราะฉะนั้นร่องแก้มร่องตีนกายังไงก็ต้องตื้นขึ้นแน่นอน แต่ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดฝ้ากระเนี่ยจางลงแน่นอนตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยค่ะ และนิสิตครีมของเรานะคะ รับประกันว่าปลอดภัย 100%ค่ะ เราได้ใบรับรองนะคะ จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่าปลอดภัยไม่มีสารประหลอดไม่มีสารอันตรายใด ๆ เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าหน้าเราจะพังนะคะ เพราะว่าครีมของจอยเนี่ยต้องบอกเลยว่ารักษาปื้นๆที่เป็นกระเนี่ยจางลงได้แน่นอนและปลอดภัยด้วย ลองใช้ดูนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูค่ะนิสิตครีมตัวนี้ค่ะ แก้ฝ้าได้แน่นอนค่ะ บอกเลยนะคะว่านิสิตเห็นผลคุ้มค่ากว่าจริง ๆ ค่ะ หรือคุณลูกค้านะคะหาซื้อได้ที่ CJ และวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศเพียงกระปุกละ 290 บาทเท่านั้นค่ะ